ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 กยโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมโดยครับท่าน ใบนี้ก็คือชมเพนะแนวทางชมเพ เบ่งปัน10หน่วย10หน่วยนะท่าน10ฝั่งซ้าย และก็ หน่วยฝั่งขวามือนะ เราไปชมอดีตกันบ้างนะ อดีตก็ สรุปแล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีต ก็ผ่านนะท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ครับ ในท่านใหม่นี้ก็ เจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ อดีตที่แล้วหลุดนะท่านผู้ชมนะ หลุดไป ฝั่งหลักหน่วยนะ ในท่านใหม่นี้ครับ ฝั่งซ้าย67ฝั่งขวา12นะท่าน ฝั่งซ้าย67แล้วก็ฝั่งขวา12จับคู่62นะ62รอง61 71ก็แบ่งปันรวม4ชุดนะ แบ่งปันรวม4ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็หลักร้อยตัวเดียวนะ ท่านนี้ก็ แบ่งปันอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตสรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปัน2นะ แบ่งปัน2ตัวเดียว สุ่มให้ดูนะ แบ่งปัน2 1ตัวเป็นแนวทางก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจแนวทางที่แล้วก็ผ่าน6นะ ผ่าน6หลักร้อยนะ ต่อไปครับใบนี้ครับ ก็แนวทางบนตัวเดียว แนวทางบนตัวเดียวนะซูมให้ดูนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน0นะแบ่งปัน0 1ตัว สรุปก็ผ่าน สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3นะแบ่งปัน3ตัวเดียวเนาะ แบ่งปันตัวเดียว3แบ่งปัน3ตัวเดียว อดีตกันบ้างนะอดีตสรุปแล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ หลัก110หน่วยตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางบน แบบ3ตัว110หน่วยนะ เราไปชมอดีตกันบ้างผ่านนะท่านผู้ชมอดีตก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็แบ่งปัน3นะ แบ่งปัน3ตัวเดียว โทษทีครับท่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 8 0นะท่าน3ตัวนะไม่ใช่ตัวเดียวนะแบ่งปัน3ตัว แนวทางที่แล้วก็901นะ901 9 946นะท่านโทษที946ผ่าน6นะ แนวทางใหม่นี้380ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันนะท่านนะ อดีตยาวนะท่านอดีตยาวนะอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งนะ ก็ ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เทพบันลือสูตรขั้นเทพนะ เทพบันลือสูตรขั้นเทพ เบ่งปันแนวทางดับล่าง นะ เบ่งปันแนวทางดับล่างดับ7ดับ8ดับ7แล้วก็ดับ8นะ เบ่งปันดับ2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับผม เทพบันลือนะท่านใบนี้นะเทพบันลือสูตรขั้นเทพ ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง391 02นะท่าน391แล้วก็02นะแบ่งปัน2ชุดเอง แบ่งปัน2ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากครับนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็ขอบคุณมากครับไปต่อกันเลยใบนี้ครับ10หน่วยล่างตัวเดียว10หน่วยล่างตัวเดียวนะ ก็ แบ่งปันอีกแล้วนะซูมให้ดู เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน5นะแบ่งปัน5ตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียว5ในทันที่แล้วก็แบ่งปัน9ก็ผ่านนะท่านผู้ชมผ่าน9นะ10ล่าง แนวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวเดียวขอบคุณจริงๆข้อมูลที่ แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ปปนะท่านปป10หน่วยล่างนะ ท่านปปก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วยล่างแบบ5ตัวนะ 10หน่วยล่างแบบ5ตัวอดีตผ่านบางครั้งก็2ตัว บางครั้งก็ตัวเดียวนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ แบ่งปัน86751นะท่าน ส่งให้ดูหน่อย86751แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูล ที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจด้วย ปอปอนะเจ้าของแนวทางนะปอปอนะ ต่อไปครับผมใบนี้โคตดโบน เสือคิมชากันราวนะ ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วหลุดนะท่านนะเฉียดป้ายนะ เฉียดปลายแล้วนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ เราไปชมกันเลยแนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน คู่14 15 16 17นะ14 15 16 17นะ ก็แบ่งปัน4คู่นะ แบ่งปัน4คู่เป็นแนวทางครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็ เป็นแนวทางหน่วยบูนแบบ2ตัวนะ หน่วยบูนแบบ2ตัว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม503ก็ผ่าน และก็336ก็ผ่าน041ก็ผ่าน867ก็ผ่าน606ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน6กับ7นะ6กับ7แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัว เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ดับ3ตัวบน ฝั่งขวามือก็เป็นแนวทางที่ผ่านมานะท่านผู้ชม สรุปแล้วดับผ่านนะ606ขาด ก็ดับผ่านแนวทางใหม่นี้ครับฝั่งซ้ายมือ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันฝั่งซ้ายมือแนวทางดับ ชุดบนนะ056 067 07 9 5 6 9 6 7 8 0 5 7 0 6 8 0 8 9 5 7 8 6 7 9 0 5 8 0 6 7 5 6 7 5 7 9 6 8 9 0 5 9 0 7 8 5 6 8 5 8 9 7 8 9ครับท่าน ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันนะท่านผู้ชมนะ แนวทางดับ3ตัวบนนะ ต่อไปครับผมนะใบนี้10หน่วยล่างนะ10หน่วยล่าง ก็ แบ่งปันนะท่าน83 83นะ83กัน9ด้วยก็ได้นะ แนวทางที่แล้ว89 9ในทางที่แล้ว49นะผลคือ94 94ในทางใหม่นี้ก็83 38ต่อไปครับผมใบนี้ครับรสนบนตัวเดียวนะ ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะ แบ่งปันรสน นะท่านแบ่งปัน8ตัวเดียวเนาะ แบ่งปัน8ตัวเดียวนะอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8ตัวเดียวครับนะขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปันนะตัวเดียว8แนวทางที่แล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางดับหลักร้อย ท่านนี้ก็แบ่งปัน ดับศูนย์นะดับศูนย์ดับตัวเดียวศูนย์นะท่านผู้ชมนะ ดับศูนย์ตัวเดียวในท่านที่แล้วดับ3นะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นท่านดับบนตัวเดียวนะท่านนี้ก็แบ่งปันดับ3ดับตัวเดียว3นะท่านผู้ชม ดับ3ตัวเดียวเนาะแนวทางที่แล้วดับ8แนวทางใหม่ก็แบ่งปันดับ3ก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูล ต่อไปครับผมดับล่างเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะ แบ่งปัน ดับ1ตัวเดียวนะดับตัวเดียว1ดับ1ตัวเดียว ก็ เป็นแนวทางดับล่างนะ แนวทางที่แล้วก็ดับผ่านนะท่านผู้ชมซูมให้ดูนะ อดีตก็ดับผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็ชู1ดับนะท่านผู้ชม เทพบันลือสูตรขั้นเทพ ต่อไปครับใบนี้3ท่านรวมตัวชุดเดียวนะ3ท่านรวมตัวชุดเดียว3ตัว เราไปชมกันเลยก็แบ่งมานะท่าน ท่านที่1 6กับ7นะ ท่านที่2 1ตัวเดียว ท่านที่3 8ตัวเดียว3เจ้านี้รวมตัวจับชุด3ตัว แบ่งปัน618 718 618 718นะ3ท่านนี้รวมชุดก็ได้618 718คูณ6ประตูนะ คูณ6ประตูครับท่าน ก็ขอบคุณมากครับนะ ถ้าว่าชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณเลยก็ขอสวัสดีครับผม